สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมทศกัณฐ์นะครับและตอนนี้เราจะมาทำคลิป เปิดกล่องพาเจ๊งกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็กะว่าจะอัดคลิปรีวิวปืนนั่นแหละแต่ว่าพอดีว่าไอ้ปืนตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้วางขายหน้าคลังแสงแบบปกตินะครับปืนซีรีส์ที่เราจะรีวิวเนี่ยมันบังเอิญไปอยู่ในกล่องใหม่พอดีนะครับมันชื่อกล่องว่า Platinum V นะ Platinum ห้าป่ะ V นี่คือเลขอะไรวะ สี่หรือห้าเออช่างมันเถอะนะครับมันก็คือ Platinum V Basic Gachapon นะฮะสองตัวนะครับจะมีอ่า Platinum Premium กับ Platinum Basic นะครับอ่ามาคล้ายๆกันนะฮะราคาก็ยืนพื้นเนี่ยตัว Basic อยู่ที่ หนึ่งพัน Cash นะครับต่อหนึ่งกล่องนะครับส่วนตัวอ่า Premium เนี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อย Cash นะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาเปิด อ่าตัว Basic ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดไปที่ตัว Premium นะครับและหลังจากที่เราเปิดทั้ง Basic และ Premium เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปรีวิวปืนกันต่อนะครับเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราจะมาประเดิมเปิดเจ้า Platinum Basic กาชากันก่อนเลยนะครับโดยของรางวัลเนี่ยก็มีโอกาสได้ตั้งแต่หนึ่งวันนะครับอ่าจนไปถึงสามสิบวันนะครับไม่แน่ใจว่ามีโอกาสได้สามวันเจ็ดวันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูเปิดแล้วเจออยู่แล้วแหละนะครับส่วนซีรีส์ที่เราจะมีโอกาสได้นะฮะก็จะมีอ่าซีรีส์ใหม่อยู่ในนี้ด้วยนะครับมันคือซีรีส์ Puzzle นั่นเองนะครับ Puzzle คืออะไร Puzzle คืออ่าเป็นแนวเรียกนะฮะ อ่า เหมือนแบบเป็นเกมที่แบบว่าใช้สมองนะฮะเขาก็จะเรียกว่า Puzzle Puzzle Game อะไรแบบนี้นะครับผม Puzzle ตัวนี้นะครับก็ถูกทำมาเป็นซีรีส์ใหม่นะเพียงแต่ว่าไม่ได้วางขายมันเอามาแอบเอาไว้อยู่ในกาชานะครับผม ในกาชานี้ก็มีโอกาสได้ซีรีส์เอเลียนนะครับซีรีส์ Puzzle นะครับแล้วก็ซีรีส์อ่า Blue Diamond นะครับผมเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาห้าสิบกล่องเริ่มกันเลยแล้วกันนะกล่องแรกเปิดออกมาได้เป็น เชเทค เอ็ม สองร้อย Alien นะครับกล่องละ หนึ่งพัน ได้หนึ่งวันนี่ถือว่าเจ๊งนะครับ อืมแฟงเบดเอเรียนเจ๊งครับโอ้โหอ้าวนี่ไงฮะคิสซีวี Puzzle อ่ะแล้วมาให้ดูตัวอย่างอาวุธกันคร่าวๆก่อนละกันนะครับเอามาให้ดู sample sample ไหนอยู่ไหนเอ่ยคิสวีนี่ครับตัวนี้เลยนะครับอ๋อสีสันเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับมาเป็นแบบจิ๊กซอว์เฟี้ยวเลยทีเดียวนะครับผมซีรีส์นี้ก็อยู่ในกล่อง เจ้า Platinum V นะทั้งสองตัวเลยนะครับ เปิดกันต่อนะครับได้หนึ่งวันมาอืม Blue Diamond หนึ่งวันนะครับสี่รอบหนึ่งวันสี่รอบเลยนะฮะห้ารอบหนึ่งวันห้ารอบนะฮะ อือหือหนึ่งวัน หนึ่งวันครับ อ่าฮะอีกสองกล่องนี่ เรียบร้อยครับโอ้ได้เจ็ดวันหนึ่งอันนะภาพรวมก็คือว่าเจ๊งนะครับหนึ่งร้อยบาท สิบกล่องเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็ค่อนข้างเจ๊งเลยทีเดียวนะได้ปืนมาแค่เจ็ดวัน เอาละเปิดกันต่อนะฮะแต่ก็อย่างว่านะครับมันก็มีโอกาสลุ้นเจอสามสิบวันด้วยนะครับซึ่งอืมผมคงไม่มีโอกาสได้เจอมัน นะเปิดกันรัวๆ Blue Diamond ดูสิ Fang Blade Alien Blue Diamond Splash อ่าคิสบีมาอีกแล้วนะครับเชเทคเอเรียนเชเทคเอเรียนแฟงเบดเอเรียนเจ็ดวัน รู้สึกว่าไอ้เจ็ดวันที่โผล่มานี่เป็นมีดนะครับ Kiss V Puzzle หนึ่ง วัน หนึ่งวันอีกแล้ว Kiss V Fanbase Arian Chetek Arian Blue Diamond Splash Blue Diamond Splash หนึ่งวัน Blue Diamond Splash หนึ่งวัน บักปะเนี่ย Fanbase Arian เจ็ดวันนะครับ โอ้โหเจ็ดวันโผล่มาแต่มีดทั้งนั้นเลย โอ้โห เอ็ม สองร้อย Arian Blue Diamond Splash นี่ก็มาเยอะเหลือเกินเหลืออีกยี่สิบกล่องนะครับ เปิดกันต่อนะครับ Chetek เอ็ม สองร้อย Arian Chetek เอ็ม สองร้อย Arian หนึ่งวัน Chetek เอ็ม สองร้อย Arian Chetek เอ็ม สองร้อย Arian นี่มึงบักแน่ๆสี่กล่องแล้วเนี่ย โอเค Fanbase หนึ่งวัน เอ็ม เค ยี่สิบสาม Arian เอ ยู จี เอ สาม Puzzle นะครับมามาแล้ว จี เอ สาม Puzzle มาแล้ว Fanbase Arian Crispy Puzzle นะครับอ่าสำหรับซีรีส์ Puzzle เนี่ยจะมีอ่า เอ ยู จี นะครับ มี Crispy V มีอ่า Tackle Light ที ทู ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมี พี เก้าสิบ ด้วยนะครับ เอ จี สาม Blue Diamond อีก สิบ กล่องสุดท้ายนะครับ สามสิบ วันไม่โผล่มาเลย สิบห้า วันก็ยังไม่มานะฮะ มาแต่ เจ็ด กับ หนึ่ง หนึ่งรัวๆ เจ็ดโผล่มา สาม เป็นมีดล้วนๆนะครับ อือหือหนึ่งรัวๆ โอ้โห โอ้โห โอ้ Blue Diamond เจ็ดวัน โอ เอ เก้าสาม เรียบร้อยครับ หมดไปแล้วนะครับ basic ห้าสิบ กล่องหรือประมาณ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ ถือว่าเจ๊งกันละนาวเลยทีเดียวนะครับ เราได้เอ่อคิสวีมาแปดวันนะครับ Tackle Light ไม่มีเลยนะฮะรู้สึกว่า Tackle Light เมื่อกี้ไม่โผล่มาเลยนะครับผม แล้วก็มีอ่านี่นะ เอ จี Puzzle ตัวนี้นะครับผมที่เดี๋ยวเราจะไปทำรีวิวแยกต่างหากนะครับ แล้วก็มันมีนี่ด้วยคุณผู้ชม คิสซูเปอร์วีเอ้คิสคิดปืนพกอะแต่ว่าผมยังไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปจะสั้นเกินไปผมเปิดถลุงกันต่อเลยแล้วกันนะครับ กับ Platinum Premium กาชาตัวนี้นี่เองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสลุ้นวันใช้งานเนี่ย มีจนถึง เก้าสิบ วันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเพื่อความชัวร์ผมขอไปดู list ของรางวัลนิดนึงนะฮะ ว่ามันมีรางวัลอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ หนึ่ง วัน เจ็ด วัน สามสิบ หกสิบ และ เก้าสิบ เลยนะครับ ว้าวเนี่ยส่วนซีรีส์ก็เหมือนกันนะครับ ว่าทั้ง basic ทั้งพรีเมียมโอกาสได้ก็จะเป็น Alien Puzzle Blue Diamond นะครับ เออ นั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วเปิดกันเลยนะครับ กล่องแรกออกมา Oh my god เอ จี เอ สาม Blue Diamond หนึ่งวันบวก Kiss เอส พี ดี เอส ดี พี นะครับ Puzzle อ่า Kiss เอส ดี พี จะเป็นตรงนี้นะ เป็นปืนพกนั่นเองนะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดู นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่ไง เฟี้ยวฟ้าว ฟุ้งฟิงเลยนะครับ อ่า ไอเทมหนึ่งวันมีบวกด้วยนะครับ เพิ่งเห็น เพราะว่าหน้าเว็บไม่เขียนนะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมได้เนี่ยมันเป็น อ่า หนึ่งบวกหนึ่งนะ แต่ก็อย่างว่ากาชา ยี่สิบแปด บาท ถ้าเปิดได้หนึ่งวันนี้ก็เจ๊งนะฮะ เปิดสามครั้งเนี่ยราคาเท่าไหร่แล้วคุณผู้ชม เราเอา ยี่สิบแปด คูณ ห้าสิบ ดูสิฮะ เท่ากับว่า ห้าสิบ กล่องเนี่ยมีมูลค่าไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ ผมต้องได้ สามสิบ วันอย่างน้อย สิบสี่ ครั้งถึงจะถือว่าคุ้มนะฮะ จาก ห้าสิบ ซึ่งก็โอกาส อืม แทบจะเป็นไปได้ยากมากๆเลยทีเดียว Kiss V เจ็ดวันนะครับ เอ่อ เชียร์เทค เอเรียน สามวัน มีสามวันด้วยนะฮะ ก็จะมีอ่า หนึ่ง สาม และ เจ็ด สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ วันสูงสุดเนี่ย ผมว่า เก้าสิบ วันคงจะเป็นแค่ตำนาน แอล จี เอส สาม Puzzle นะครับ บวก เอส ดี พี Kiss อันนี้เป็น Tackle Light Blue Diamond โถนึกว่า Tackle Light Puzzle นะ ไม่ใช่ Tackle Light Blue Diamond นะครับ ถ้าหนึ่งวันนี้จะบวก Kiss เอส ดี พี ด้วยนะครับผม โอ้ได้หนึ่งวันรัวๆหลายรอบมากนะ Kiss Super V Puzzle สามวันนะครับ เอ จี เอ สาม Blue Diamond เจ็ดวัน Kiss Puzzle สามวัน Kiss Puzzle สามวัน เออทำไมเป็นซีรีส์เอเลี่ยนเนี่ย เอเลี่ยนสามสิบวันนะครับ ผ่านไปสิบห้ากล่องได้สามสิบวันมาหนึ่งรอบนี่ถือว่าไม่คุ้มอย่างแรงเลยนะฮะ เพราะว่าผมยังต้องได้อีกสิบสี่ อีกสิบสามครั้งถึงจะถือว่าคุ้มค่าถูไถนะฮะ โอ้ my god นะฮะ สิบสาม ลบไปอีกสองนะครับ เหลือสิบเอ็ดนะครับ ผมเหลืออีกสิบเอ็ดถึงจะถือว่าคุ้มนะครับ เอ จี เอ สาม Blue Diamond หกสิบวันโผล่ออกมานะครับ เหลืออีกสิบรอบนะครับ เชเทค เอ็ม สองร้อย เอเลียน สามสิบวันนะครับ ไม่เป็น puzzle โผล่มานะครับ Blue Diamond เจ็ดวันนะครับ อันนี้หนึ่งวัน หนึ่งบวกหนึ่งนะครับ สามวัน บัวออกมา Blue Diamond อีกแล้ว ไม่เอา เอา เอา puzzle โว้ย เหลืออีกเก้ารอบนะฮะ ถ้าผมได้เก้ารอบถือว่า ถือว่าคุ้มทุนนะฮะ มา ยี่สิบแปด ครั้งกับเก้ารอบ สามสิบวันนะครับ ยี่สิบเจ็ดแล้ว อ่ะ เฮ้ย ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบห้า เอ จี เอ สาม เอเลียน สามวัน คิส สามวัน เคเทค สามวัน เอ จี เอ สาม Blue Diamond หนึ่งวัน แท็กไลท์ ที ทู Blue Diamond หนึ่งวัน เอ จี เอ สาม เอเลียน เจ็ดวัน คิสวี Puzzle สามสิบวันนะครับ เหลืออีกแปด หนทางอีกยาวไกล ดูจากสภาพแล้วคงจะเจ๊งนะฮะ ฟับ Blue Diamond สามวัน คิส เฮ้ย คิดมาเยอะเหลือเกิน เฮ้ย แท็กเกอร์ไลท์ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ แท็กเกอร์ไลท์ Puzzle รู้สึกว่าจะไม่มีนะ ไม่มี ผมจำผิด ผมจำผิด ขออภัยนะครับ ไม่มีนะครับผม อ่า ซีรีส์ Puzzle จะมี Kiss V นะครับ แล้วก็จะมี อ่า เอ ยู จี นะครับ แล้วก็ อ่า รู้สึกจะเป็น พี เก้าสิบ นะครับ พี เก้าสิบ มีแน่ๆแหละ เออ เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีหนึ่งว่ายังไงนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เอาละ ไปกันต่อนะครับ เอ จี สาม Blue Diamond Blue Diamond Kiss Super V Puzzle สามวัน เฮ้ย เก้าสิบวันโผล่มาเป็นขวัญกำลังใจสักหน่อยเซอีกเก้าครั้ง ภาพรวมที่ถือว่าเจ๊งแล้วนะฮะตอนนี้ Puzzle เจ็ดวัน เอเลียน สามวัน หนึ่งบวกหนึ่ง เอเลียน สามวัน เอ จี เอ สาม Puzzle สามสิบวัน ว้าว เอ จี เอ้ย คิสวี เอเลียน เจ็ดวันนะครับ และเป็น เชเทค เอ็ม สองร้อย เอเลียน สามวัน กล่องสุดท้ายเปิดออกมาแล้วเป็น โอ้โห เอ จี เอ สาม Blue Diamond สามสิบวันนะครับ เท่ากับว่าขาดทุนไปประมาณ เดี๋ยวก่อนนะ ประมาณ ห้าร้อยได้ <laughs> นะแต่ว่าพูดถึงว่าก็ได้ซีรีส์น่าสะสมมาเยอะนะครับ ก็จะเป็นอ่า ซีรีส์ Puzzle นะซึ่งไม่สามารถหาซื้อได้จากหน้าคลังแสงนะครับ มันมาเป็นรูปแบบ ข้างในกาชาปองนะครับ ใครที่สนใจซีรีส์นี้ก็สามารถไปกดสุ่มกันได้ที่ สอง กล่องตัวใหม่นี้นะครับ ถ้ามาดูตอนที่ดูคลิปแล้วมันอาจจะเอาออกไปแล้วก็ต้องรอมันมาขายใหม่นะครับเจ้าสองกล่องนี้นะครับผม หรือพยายามมองดูดีว่าไอซีรีส์ Puzzle มันอยู่ในกล่องไหนกล่องใหม่ๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเราก็จะไปรีวิวกันต่อในซีรีส์ใหม่ล่าสุดกับซีรีส์ Puzzle นะครับ ใครที่ จะติดตามผลงานก็อย่าลืมติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บาย.